ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมที่นะครับที่เจ้าของต้องการจะขายนะครับ อีกหนึ่งแปลงนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับตั้งอยู่ อบต.วังดาลนะครับ ตำบลวังดาลอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ด้านหน้าเลยสี่แยกไปนะครับอยู่ซ้ายมือจะเป็นอบต.วังดาลนะครับ อยู่ซ้ายมือเลยนะครับตอนนี้บัตรอยู่บนรถนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาขึ้นรถไปชม ที่ที่ต้องการจะขายนะครับเราจะเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาออกไปเส้นลงเหล็กยูนิคนะครับจากตรงนี้ออกไปถนนเส้น33นะครับ8กิโลเท่านั้นนะครับจากอบต.นะครับ แล้วตรงไปก็จะไปที่ ศรีมหาโพธิ์นะครับได้แล้วก็ ไป ตัวอำเภอประจันตคามได้นะครับ แล้วไปด้านหลังนะครับด้านหลังของบัตรเนี่ยนะครับด้านหลังไปเนี่ย ก็จะไปที่ตลาดกบินทร์บุรีนะครับไปด้านนี้นะครับ ไปที่ตลาดกบินทร์บุรีนะครับไปสี่แยกสามทหาร นะครับไปได้หมดเลยนะครับ ที่ที่ต้องการจะขายนะครับ บัตรจะแจ้งไว้ก่อนนะครับมีข้อดีก็คือติดถนนนะครับ ติดถนนมีไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับมีข้อเสียอยู่ก็คือที่จะต่ำกว่าถนน ประมาณสัก1เมตรนะครับเนื้อที่3ไร่นะครับ รอบข้างนี้จะขายกันอยู่ไร่ละ ประมาณ 700,000 800,000 บาทนะครับเนี่ยติดถนนเส้นนี้นะครับแล้วก็ถ้าออกไปด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับออกไปด้านซ้ายนี้จะออกไปที่ เนี่ยนะครับไปด้านนี้นะครับจะไปที่ ถนนเส้น304นะครับ เราก็จะเลี้ยวไปนี่เลยนะครับ นั่นถ้าไปตรงไปนะครับอบต.วังดาลนะครับตรงไปอบต.วังดาลก็จะ ที่มองเห็นนะครับจากตรง ก็คืออยู่จากที่ออกไปนะครับที่ต้องการจะขายออกไปนั้นไปอบต.วังดาลนะครับ เพียงแค่500เมตรเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับ ถนนเส้นนี้ก็กว้างประมาณ 8-10 เมตรนะครับแล้วก็ไปที่ถนนเส้น33สุวรรณศร นะครับ ถนน33สุวรรณศรนั้น8กิโลนะครับมันจะมีป้ายบอกนะครับแล้วก็ตามที่บัตรวัด Google Map นะครับ นี่นะครับมันจะมีป้ายบอกเลยนะครับ นี่นะครับถนนเส้น33สุวรรณศรนะครับเนี่ย8กิโลนะครับ นี่เลยตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ถนนเส้น33เราก็จะขี่ตรงตามถนนเส้นนี้นะครับถนนหลวงชนบทเนี่ยนะครับ ตามเส้นนี้ไปเลยนะครับ 8กิโลเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าที่ต้องการจะขายเนี่ยนะครับอยู่ นี่นะครับอยู่ด้านซ้ายมือของบัตรตรงเนี้ยนะครับ ทำเลดีมากเลยนะครับแต่ว่า ก็มีข้อเสียนะครับก็คือที่จะต่ำกว่าถนนเท่านั้นเองนะครับข้อดีก็คือติดถนน นะครับ นี่นะครับแปลงนี้เลยนะครับอยู่ด้านซ้ายมือของบัตรเนี่ยนะครับเนื้อที่3ไร่นะครับเดี๋ยวบัตรขออนุญาตจอดรถพาลงไปชมด้านล่างนะครับ นี่นะครับบัตรลงมาแล้วนะครับก็ตรงด้านหน้าตรงนั้นนะครับที่เลยป้ายเหลืองๆไปเนี่ยนะครับตรงนั้น ประมาณสัก200-300 เมตรนะครับก็จะเป็นสี่แยกนะครับถ้าตรงไปก็จะไป ถนนเส้น304ได้เลยนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไป ตลาดกบินบุรีนะครับไปออกตรงถนนเส้น33สุวรรณศรออกตรง เครือสหพัฒน์กบินบุรีรองเท้าแพนนะครับ เนี่ย ถ้าเราเลี้ยวขวานะครับก็จะไป ตัวอำเภอประจันตคามได้นะครับแล้วก็ไปออก อำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับ ไปถนน เส้น3079นะครับออกนิคม304ได้เลยนะครับ แล้วถ้าไปด้านนี้นะครับก็จะไปที่ ถนนเส้น33สุวรรณศรนะครับไปออกตรงโรงเหล็กยูนิคนะครับ ที่ทำการจะขายก็คือแปลงนี้นะครับหลักเขตตั้งแต่ตรงที่บัตรยืนตรงเนี้ย นะครับไปถึงทิวทศด้านหลังนะครับทิวนั้นเลย นะครับ นั่นนะครับที่มีทิวทศตัดนะครับแล้วก็ไปถึงต้นไม้ต้นนั้นนะครับ นั่นเลยนะครับไปถึงต้นไม้ต้นนั้นแล้ว ด้านนี้ก็ยาวไปหน้ากว้างประมาณสัก80 เมตรนะครับ เนื้อที่3ไร่เต็มก็คือล็อกเนี้ยนะครับ บรรยากาศกันโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับรอบข้างก็ขาย นะครับก็ขายกันค่อนข้างจะเอาเรื่องนะครับ ตรงนี้นะครับทางเจ้าของตั้งไว้นะครับไร่ละ500,000 บาท นะครับแต่ราคานี้เป็นราคา บอกเผื่อต่อนะครับไร่ละ500,000 บาทหลักเขตก็ตั้งแต่ตรงเนี้ยนะครับตามคันทดตรงเนี้ย นะครับแล้วก็ยาวไปหาทดด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัดตรงไปหาต้นไม้ตรงนั้นเลยนะครับที่มี เสาธงตั้งนะครับตรงนั้นนะครับ นั่นเลยนะครับแล้วก็ตัดตรงมา หาเสาไม้อีกด้านหนึ่งนะครับเลยเสาไฟต้นที่1ที่2แล้วก็ต้นที่3เลยต้นที่3ตรงนั้นไปนะครับตรงนั้นจะเป็นหน้าท่อนะครับเราก็จะต้อง ขุดนะครับขุดเป็นร่องน้ำไว้นะครับแล้วก็เอาดินมาถม นะครับ ประมาณนะครับประมาณสักเมตร 30ถึงเมตร50เซนนะครับ ที่ดินจะต่ำกว่าถนนนะครับมีข้อเสียอยู่แค่นี้ นะครับไฟฟ้าถนนลาดยางนะครับติดถนนลาดยาง มีไฟฟ้านะครับ น้ำประปาก็น่าจะมีเรียบร้อยนะครับเพราะว่า ติดกันไปก็เป็นเพื่อนบ้านทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านล้อมรอบนะครับมี ห้องเช่ามีอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ อบต.จะอยู่ด้านเนี้ยนะครับเนี่ยตรงนี่เลยนะครับตรงเนี้ย นะครับ เราเลี้ยวออกไปจากไฟจากสี่แยกตรงนั้นแล้วก็เลี้ยวไปก็ถึงเลยนะครับ ก็ถึงอบตเลย นะครับ รูปแปลงนะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย นะครับ สี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ นะครับ หน้ากว้างประมาณ 80 เมตร แล้วก็ลึกเข้าไปนะครับจำนวนเนี้ยนะครับเนี่ย นะครับ ก็คือแปลงนี้เลย นะครับ เนื้อที่3ไร่นะครับ ทางเจ้าของขายไร่ละ500,000 บาท ราคานี้ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรง จากตรงนี้ไปที่อบตวังดาลนะครับ500 เมตร แล้วก็ไปถนนเส้น33สุวรรณศร นะครับ ถนนเส้น33สุวรรณศรก็คือออกไปด้านนี้นะครับ ออกไป8กิโลก็ถึงถนนสุวรรณศรเลยนะครับ จากฟิวเจอร์พาร์คเดินทางมาจากฟิวเจอร์พาร์คก็135กิโลนะครับ มาถึงที่ตรงเนี้ย นะครับ135กิโลเท่านั้น นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากชลบุรีนะครับชลบุรีก็ ระยะทางนะครับชลบุรี129กิโลนะครับ แล้วก็ฉะเชิงเทรานะครับ ฉะเชิงเทรา90กิโลเท่านั้นเองนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาน่าจะมีเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ไฟฟ้ามีนะครับ น้ำประปา อันนี้บัตรไม่แน่ใจนะครับ ว่ามาหรือยังนะครับ แต่ว่า ซ้ายขวาก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบหมดเลยนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้อบตด้วย นะครับ นี่เลยนะครับ คือแปลงนี้เลย ทางเจ้าของตั้งไว้ไร่ละ500,000นะครับ ต่อรองกับเจ้าของโดยตรงนะครับ มีข้อเสียก็คือต่ำกว่าถนนนะครับ รอบข้างมีแต่ไร่ละ6 7 แสน8 แสน9 แสนถึง1 ล้าน นะครับ ก็แล้วแต่คนจะตั้งขายกันนะครับ ราคาก็มาคุยกับเจ้าของได้โดยตรง นะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับ เบอร์ติดต่อ 098 007 5266 นะครับ 098 007 5266 นะครับ บัตรก็ยินดีจะพาคุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมาชมพื้นที่จริง นะครับ แล้วก็คุยกับเจ้าของโดยตรงนะครับ ทางเจ้าของต้องการที่จะขายนะครับ ส่วนราคาก็ต้องมาต่อรองกับเจ้าของเอานะครับ